กลับมาในช่วงที่2โรงพักระวังภัยนะครับเรายังอยู่ที่แยกราชประสงค์5คุณรัตพลเรื่องของกล้อง
ครับคุณชาติครับ
CCTV
เมื่อสักครู่ทาง รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลทางคุณเสรีเองก็อธิบายในการโครงการ
ครับ ครับ
ของการติดตั้งกล้อง CCTV ในแยกราชประสงค์ในการป้องกันอาชญากรรม
เที่ยวนี้นะช่วงเบรกหลังนี้ผมกับคุณรัฐพลต้องแยกกันแล้วนะ
ครับ คุณสุชาติจะไปกับคุณ
ว่าผมไปกับที่ปรึกษาสมาคมวิสาหกิจแยกราชประสงค์เรื่องของการจุดเริ่มต้นเฝ้าระวังกล้อง
ครับ
CCTV
ครับ
ในขณะเดียวกันนะคุณรัฐพล
ในขณะที่ ผมจะไป
ครับ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีอนันต์ศรีหิรัญนะครับไปดูนะครับในพื้นที่สกายวอล์กว่าเจ้าหน้าที่รปภ.เขามีการปฏิบัติงานทำงานกันยังไงครับ
เราจะไปตรวจสอบนะฮะ ครับพี่เสรีฮะเริ่มต้นในการเฝ้าระวังเนี่ยเราเริ่มจากจุดไหนก่อนฮะ
คือการเฝ้าระวังเนี่ย
ครับ
เรา เริ่มจากการที่ดู ตามจอตามที่มอนิเตอร์ไว้ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด79ตัวนี่นะครับโดยการเฝ้าระวังแบ่งกันเป็นจุดว่า
ครับ
คนนั้นดูตรงนู้นคนนี้ดูจอนี้นะครับแล้วถ้าเจอผู้ต้องสงสัยเดินเข้ามาในพื้นที่ปั๊บเนี่ย
ครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะรู้เลยว่า ตัวเนี้ยจะเดินไปโผล่ตรงไหนตรงไหนเขาสั่งการไปยัง สายตรวจเดินเท้าว่าตามบุคคลผู้นี้ต้องสงสัยกำลังเดินไปทางนี้ทางนี้
ครับ
นะครับที่ดำเนินการมา
ตอนนี้เท่าที่ดูมีจอฮะก็น่าจะ6 5 6 ตัวใช่ไหมฮะเริ่มต้นจากจอนี้ก่อนจอนี้คือจออะไรฮะ
จอนี้คือเป็นกล้อง4ล้านพิกเซลนะครับอยู่ระหว่างการทดลองนะครับในการดำเนินการนะครับทดลองมาได้กับ6เดือนแล้วนะครับว่าประสิทธิภาพมันจะเป็นยังไงในขณะนี้นะครับแต่ขณะนี้ที่ทดลองมา6เดือนเนี่ยก็ยังชัดดูอยู่แล้วเราก็จะเปลี่ยนกล้องเหล่านี้ไปเสริมตามกล้องที่ยังมืดมัวอยู่
ครับ ครับ อ๋อนี่คือเป็นการทดสอบภาพว่าคมชัดแค่ไหนยังไง
ไปตาม ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่คือเป็นการทดสอบในส่วนของสมาชิก7
ครับ
member นะนี่จอแรกนะครับจอที่2
ครับจอที่2ก็เช่นเดียวกันเพราะเวลาเนี้เราติดกล้อง4ล้านพิกเซลเนี่ย6ตัว
ครับ
ในพื้นที่ที่ คิดว่าน่าจะ เป็นเป้าหมายที่ควรเฝ้าระวังนะครับเอามาทดลองอยู่
ครับ
นะครับท่านที่เห็นจอใหญ่นั้นก็คือ บนพื้นผิวการจราจรแยกราชประสงค์นะครับ
ครับ
ที่เห็นทั้ง4อันนั้นนะครับ
อ๋อ ครับนี่เป็นภาพนะ1 2 3คือภาพด้านนี่คือถนนอะไรนะฮะ
อันนั้นถนนราชดำริครับ
ผ่านลาดดำริด้าน
มุ่งหน้าประตูน้ำครับ
ครับเป็นภาพด้านล่าง
ภาพด้านล่างสี่แยกตรงร้านหลุยของเกสรครับ
ครับ
ส่วนทางด้านขวามือนี่จะเห็นว่าไปทางชิดลมครับโทษไปทางสีลมครับ
ไปทางสีลม
สีลมฮะข้างหน้าโรงพยาบาลตำรวจครับ
ครับ แล้วตรงนี้ฮะภาพตรง
ภาพนี้ ติดกลางสกายวอล์กนะเพื่อจะดูคนผ่านไปผ่านมากล้องตรงนี้อยู่ระหว่างทดลองทั้งหมดครับ
ครับ นี่ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่เขาจะมีเฝ้าตลอดเลยใช่ไหมฮะ
หาเฝ้าตลอด24ชั่วโมงครับ
อันนี้เป็นของ member ไหนบ้าง
อ๋ออันนี้เป็นของสมาคมที่รวมกันนะครับรวมกันแล้วก็เอามาทดลองดูก่อนนะครับมาทั้งหมดที่มี7
ครับ อืม
member เนี่ยนะครับก็รวบทุนกันนะครับเพื่อมาทดลอง
ครับ อืม กล้องทั้งหมด 79ตัว 79ตัวคือรอบนอก
ครับทดลองกล้อง ทั้งหมด 79 ครับรอบนอกครับรอบนอกอาคารครับ
ฮะ แล้วภายในอาคาร7 member ประมาณสักกี่ตัว
ประมาณนี้ ประมาณสัก 1,300 ตัว
1,300ตัว
ครับทั้งหมด7 member
7 อาคาร
7 member เนี่ยนะครับ
member ก็คือ1อาคารหรือว่า
หนึ่งอาคารบางที member นึงเนี่ยบางทีก็มี2อาคารก็ได้นะครับแล้วแต่
ฮะ อ๋อครับ
member ของเขานะครับ
แล้วที่นี่เป็นรูปเล็กๆอย่างนี้
อันรูปเล็กนี้เป็นรูปภายนอกอาคารของเขาเป็นที่สาธารณะครับ
คือ ครับ อันนี้เขาจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าเป็นอาคารของ member ไหนฮะ
อันนี้จะเห็นได้ว่าเป็นของเอราวัณ นะเอราวัณแบงคอกนะครับ
อ๋อ ครับ
ทางด้านนี้ก็หน้าเอราวัณนะครับ
ครับ
เฟรมเนี่ยเป็นเฟรมของเอราวัณทั้งหมดนะ
อืม
แล้วก็ มันแยกกันนะครับระหว่างโรงแรมกับ
ครับ
สถานประกอบการค้า
คราวนี้เป็นของเอราวัณ
ครับ
ดูกันมันว่า6จอ7 member ตอนนี้ช่วงเช้านี้ผมเห็นเจ้าหน้าที่เรียกว่าดูแลมอนิเตอร์นี่สองท่านเอง
ครับ 52ท่านครับ
ครับสองท่านแล้วแบ่งกะการทำงานยังไง
ครับ กะละ12ชั่วโมง
12 ชั่วโมง
ครับครับตั้งแต่
ครับ
โมงเช้าถึง7 โมง 6 โมงเย็น
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ
ตั้งแต่7 นาฬิกานะครับผมถึง 19 นาฬิกาครับ
เพื่อจะถึง 19 นาฬิกา
ครับครับ
ก็12 ชั่วโมงใช่ไหม
2 ชั่วโมงครับต่อผัด
12 เคยแอบหลับไหมฮะ
อ๋อก็ไม่มีครับผม
อ๋อไม่มีนะแล้วในช่วงดึกฮะเราก็เปลี่ยนหมุนเวียนกันอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ก็อย่างนี้ฮะคือถ้าหากว่ามันก็มีล้าบ้างนิดๆหน่อยๆก็ไปพักสายตาบ้างนะครับแต่การทำงานหน้าที่ของเราเนี่ยเรามีกล้องวงจรปิดจับเข้าอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับ
อ๋อนี่เรียกว่า
ฮะ replay ได้ฮะ
กลัวเขาจะแอบหลับ
replay ได้ฮะ replay ดูพฤติกรรมได้
อ๋อ ครับแต่อาจจะพักผ่อนบ้างอะไรบ้างก็เรียกว่า
ก็ อะไรหลักนิดๆหน่อยๆเราก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ
รีแลกซ์นิดๆหน่อยๆ นะครับเอราวัณแล้วไปตรงไหนฮะพี่เสรี
เอราวัณอันนี้ก็จะเห็นว่าตัวที่สองมันเป็นพวกสกายวอล์กหมดนะครับแล้วก็ทางด้านชิดลมนะครับ
ครับ ครับอืม ครับ
ให้เป็นกลุ่มสกายวอล์กที่เดินบนสกายวอล์กเขาก็จะเห็นนะครับ
อืม ครับอืมแล้วก็
อันนู้นเป็นของเกสรครับช่วงของเกสร
ครับนี่ก็แค่สอนนี้ทั้งด้าน
ขอโทษ อันนี้เป็นของอมรินทร์นะครับประกอบกับมณียา
อมรินทร์ ครับ
นะครับอันนี้นะครับแล้วก็เอราวัณมีเพิ่มเติมเข้ามานะครับแล้วแต่ส่วนของเขานะครับ
อืม อืมครับ อืม
ส่วนอันนู้นเป็นของเกสรนะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็อินเตอร์คอนนะครับ
เอกสารนี่ก็คือมีแล้วถ้าเป็นกลางคืนนะพี่เสรีมันจะมีปัญหาเรื่องของความสว่างความมืดไหมฮะ
ครับตอนนี้กำลังแก้ปัญหาเรื่องนี้อยู่ครับเพราะว่าเวลาแสงมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยภาพมันก็ย่อมไปเปลี่ยนไปตามนั้นเหมือนกันนะครับก็ตอนนี้กำลังปรับปรุงกำลังให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
ฮะ ฮะ
มาดีไซน์แบบว่าเราก็จะทำแก้ปัญหาตรงนี้กันยังไงเร็ว
เคยมีไหมครับว่าใน member ทั้ง7 member เนี่ยยังมีจุดเปลี่ยวที่เราจะต้องแก้ไข
อ๋อคือตอนนี้ครอบคลุมหมดแล้วฮะ
ครอบคลุมหมดแล้ว
ครอบคลุมพื้นที่หมดแล้วฮะ
ก็หมายความว่าอาคารคือ7 member เนี่ยเขาก็ติดไฟติดอะไรแบบนี้หมดนะ
ฮะฮะฮะครับครับครับ
ครับ
แต่มันก็จะมีแสงของสาธารณะที่ว่ายังไม่เพียงพอกับกล้องที่กำลังประสานกันว่าจะทำอย่างไรในสิ่งเหล่านี้นะครับ
ครับ ครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตพี่เสรีถามเจ้าหน้าที่นิดหนึ่งนะ12 ชั่วโมงตอนนี้เริ่มงานมาตั้งแต่ช่วงเช้าใช่ไหมฮะ
7 ครับผม
นี่ทำงานที่นี่ไหนหรือยังฮะ
ประมาณ3 ปีครับผม
3 ปีเคยเจอภาพอะไรแปลกๆไหม
เจอภาพแปลกๆ
มาปุ๊บเจอบนสะพานแทนที่จะแบบโอ้โหน่าสงสัยกับกอดจูบกันโอ้โหเป็นภาพอะไร
ก็มีบ้างเล็กน้อยครับผม
มีเหรอ ส่วนใหญ่เป็นที่ไหน
ส่วนใหญ่จะเป็นฝั่ง BTS นะครับผมฝั่ง BTS จะเป็นฝั่งตัวนี้
ครับ คือถ้าเป็น BTS เนี่ยเราว่ามันมีมุมมืดเหมือนกัน
มันก็มีบ้างครับผม
อ่าฮะเรา
เพราะว่าช่วงหลังเที่ยงคืนเนี่ยเราจะปิดประตูผ่านระหว่างตั้งแต่
ครับ
เกสรนะครับ
ครับเวลาเราสังเกตคนที่มีพิรุธหรือน่าสงสัยเราเริ่มต้นจากสังเกตจากตรงไหนฮะ
เริ่มต้นจากสังเกตจากพฤติกรรม
อ่าฮะ
ครับผมพฤติกรรม
ตอนนี้เอาผมยกตัวอย่างสักภาพหรือเอาชายคนนี้นะฮะ
ครับ
นี่แล้วถ้าเอาตรงนี้มันมืดไปใช่แล้วนะเอา ตรงไหนลักษณะกลุ่มนี้เป็นชาวต่างชาติ
ครับผม ที่จะก่อเหตุหรือว่าการที่ คนกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาเป็นกลุ่มแล้วมีการแบ่งแยกหน้าที่กันทำเนี่ย
ครับ
คือเราจะสังเกตจากการที่เขา เดินเข้าใกล้ชิดผู้ที่เขาจะลงมือกัน ยกตัวอย่างอย่างการล้วงกระเป๋าอย่างเงี้ย
ครับ
ผู้ต้องสงสัยคือจะมีการดูลูกค้าก่อนดูลักษณะ บุคลิกของลูกค้าว่าน่าจะมีทรัพย์สินเยอะไหม
คือถ้าเดินมาปกติแบบนี้ก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าเดินมาเป็นกลุ่มเยอะๆเนี่ยมันมีอะไรพิรุธไหม
ครับ ครับ ถ้าเดินมาเป็นกลุ่มเยอะๆผู้ที่จะก่อเหตุใช่ไหมครับเพื่อที่จะก่อเหตุกลุ่มเยอะๆเนี่ยคือเขาจะ
ครับ
คือมีการวางแผนกันมาจาก ที่บ้านเขาอยู่แล้ว
อืม
หรือข้างนอกอยู่แล้วแล้วก็มีการแบ่งหน้าที่คือจะไม่ยืนรวมกลุ่มครับผม
ครับ อืม
คือจะแยกกันตามจุดแต่ละจุด
ครับพี่เสรีฮะก็คือถ้าสมมติว่าเป็นพื้นที่ที่ต่อเนื่องกันพื้นที่ที่ต่อเนื่องกันพอเกิดเหตุเอาอย่างสมมติผมยกตัวอย่างนะ
ใน
หน้าพิรุธเนี่ยตรงเอราวัณละ
ครับ
แต่จะมาที่ตรงนี้
สกายวอล์กนะครับ
ครับเราจะประสานกันยังไงฮะ
อ๋อก็ประสานวอสายตรวจเดินเท้าว่าเวลานี้เราพบผู้ต้องสงสัยได้ยืนอยู่หน้าป้าย
ครับ
ของโรงแรมเอราวัณนะครับ
ครับ
ให้ ประกบติดตามดูพฤติกรรมแล้วเราก็ดูทางกล้องด้วยว่าเขาไปไหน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 นะครับกล้องก็จะต่อเนื่อง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เจอภาพคนพิรุธแล้ว
ครับ
แล้วจะประสานไปตรงไหนต่อหาขั้นตอนต่อไป
เราก็แจ้งไปตาม member ว่าเวลานี้เราพบเช่นวันนี้เราเห็นว่าคนกำลังยืนอยู่อย่างเงี้ย
ครับ เนี่ยตรงนี้นะ
โดยปกติแล้วเนี่ยบนสกายวอล์กเนี่ยจะไม่มีคนยืนนานนะครับ
ครับ สมมติว่าคนนี้ไม่น่าสงสัยแต่ว่าอาจจะคิดสั้นคืออาจแบบอาจจะปีนไปกระโดดแบบมีแบบ
ใช่ใช่แล้วก็
ตั้งข้อสังเกตว่าแหมผิดหวังความรักโดดลงไปจะกระโดดลงเนี้ย
ดูพฤติกรรมครับ ครับ
ตรงนี้เราจะประสานเป็นไงฮะ
เราก็แจ้งผู้เช่นถ้าอยู่สกายวอล์กเราก็แจ้งเจ้าที่สกายวอล์กว่ามาคอยเฝ้าระวังคนที่ยืนอยู่ตรงนี้รู้สึกใช้เวลานานแล้ว
ครับ
นะครับคอยเฝ้าระวังเขาว่าเขาจะทำมีพฤติกรรม กันอะไรบ้าง
อืม
นะครับอย่างนี้ครับ
ครับ อีกอันหนึ่งนะฮะพอพี่เสรีพูดถึงว่าพอเราประสานไปปุ๊บแต่ละพื้นที่แล้วเรียกว่าแจ้งประสานไปทาง member เรียบร้อยแล้วพี่เสรีพูดมากเลยเรื่องของสายตรวจเดินเท้า
ครับ
เยอะเลยฮะเจ้าหน้าที่
ก็มา ผัดละ3คนครับ
อืม
ผัดละ3คน
ผัดละ 3 คน
ผัดละ 3คนนะครับ
อืม
ผัดละ3คนซึ่งเดินอยู่
คือ ในแต่ละพื้นที่ฮะ
รวมทั้งบนสกายวอล์กเป็น4คนแต่ถ้าเดินอยู่ข้างล่าง3คน
แล้วแต่งตัวก็เป็นเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ย
ฮะเป็นเจ้าหน้าที่ครับ
มันก็ลักษณะของการป้องปราม
เป็นการป้องปรามครับ
การป้องปราม
จากตรงนั้นเนี่ยภายนอกอาคารของเราเนี่ยเราก็มี secure ของเราอยู่ด้วย
ครับ
ซึ่งรักษาพื้นที่นอกอยู่นะครับส่วนที่4คนเนี่ยอยู่บนพื้นที่สาธารณะจริงๆ
อืม อืม อืม
นะครับ
คอยเดินตรวจตาลักษณะแบบนี้
ฮะบนตรวจรอบๆไปครับ
ยังมีจุดไหนบ้างไหมครับที่จะต้องมีการปรับปรุงให้มันดีขึ้นมากกว่านี้
คือตอนนี้มันครอบคลุมหมดแล้วที่ส่วนที่จะปรับปรุงเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องแสงสว่างของกล้อง
ฮะ ครับ
ตอนกลางคืนบ้างเท่านั้นเองนะครับว่าให้มัน
ครับ
balance กับกล้องที่จะจับให้ได้ชัดเจนขึ้น นะครับส่วนพื้นที่ติดกล้องเวลานี้มันครอบคลุมหมดแล้วนะครับ
ครับ ครับไม่น่าเชื่อฮะพื้นที่ The Heart of Bangkok เรียกว่าพื้นที่ที่เป็นหัวใจย่านเศรษฐกิจในใจกลางเมืองหลวงนะครับปัญหาเรื่องอาชญากรรมน้อยทีเดียวเป็นเพราะว่าผู้ประกอบการให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในเรื่องของระบบการรักษาความปลอดภัยนะในช่วงหน้าฮะคุณรัตพลจะไป เดินนะตรวจสอบในพื้นที่นะที่มีการติดตั้งกล้องกับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
ครับคุณอุชาติครับตอนนี้นะครับผมอยู่บริเวณสกายวอล์กนะครับเส้นแถวย่านราชประสงค์นี่แหละครับตอนนี้ผมอยู่กับพลตำรวจตรีอนันต์ศรีหิรัญนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะมาพูดคุยกันนะครับว่าวิธีการสังเกตพฤติกรรมของคนร้ายเตือนพี่น้องประชาชนที่จะมาเดินเที่ยวบริเวณราชประสงค์ให้ระมัดระวังคนร้ายยังไงบ้างครับท่านรองครับ ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนเดินมาซื้อของจับจ่ายแยกราชประสงค์พฤติกรรมในการระวังตัวเองก่อนว่าต้องระมัดระวังตัวยังไงบ้างครับ
ก็ฝากเตือน
ครับ
ทุกท่านนะครับที่จะมาเดิน ช้อปปิ้งนะครับการมาเดินช้อปปิ้งหนึ่ง
ครับ
ก็ขอว่าทรัพย์สินที่มีค่ามากๆนะครับไม่ควรบรรจุใส่กระเป๋ามาให้ทั้งหมดนะครับเพียงแต่แต่งตัวมาก็พอแล้ว
ครับ ครับ
อันที่สองระหว่างเลือกซื้อสินค้าก็ควรระมัดระวัง
ครับ
ไม่ใช่อยู่ดีๆก็วางกระเป๋าแล้วก็มัวแต่ก้มหน้าก้มตาเลือกซื้อสินค้านะครับ
ครับ
และอันที่สามก็คือควรจะสังเกตพฤติการของคนนะครับระหว่างที่เดินไปเลือกมีคนเดินตามไม่ใช่เดินไปจุดไหนคนนี้ก็เดินมาอยู่ข้างหลังมาอยู่ข้างๆตลอด
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพึงระมัดระวัง
ครับ
และถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะมีเพื่อนมาด้วย
ครับ
นะครับช่วยกันสังเกตดูข้างหน้าข้างหลัง
ครับ
เวลายงวางใช้มือสองข้างหยิบเลือกซื้อสินค้าก็ฝากให้เพื่อนถือกระเป๋าไว้อะไรเงี้ยครับก็จะได้ปลอดภัยครับ
ครับ แต่ว่าที่สำคัญคือสกายวอล์กตรงนี้ถือว่าปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าข้างหลังท่านรอง
ครับ
มีกล้องวงจรปิดอยู่จับภาพของ
ครับ
ผู้ที่สัญจรไปมาบนบริเวณนี้
ก็ฝากประชาสัมพันธ์ว่าในย่านนี้นะครับปลอดภัยเนี่ย
ครับ
100% ครับถ้าท่านมา ช้อปปิ้งแถวนี้นะครับโดยท่านมีความระมัดระวังตามที่ผมบอกไปแล้ว
ครับ